สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านพลเอกเนอดาเมียซึ่งเป็นลูกชายของนายพลโบเมียอดีตผู้นำสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงได้ประกาศสถาปนาตนเอง เป็นประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกอทูเล พร้อมจัดตั้งคณะรัฐบาลนะครับที่ไม่อยู่ภายใต้การบริหารของรัฐบาลเมียนมาอีกต่อไปนะครับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2569 นะครับรัฐบาลกอทูเลหรือว่า Government of กอทูเลตัวย่อก็คือ GOK นะครับออกแถลงการประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลเมียนมาพร้อมสถาปนาสาธารณรัฐกอทูเลเป็นรัฐเอกราชใหม่โดยการที่พวกเขาจัดตั้งคณะรัฐบาลที่ค่ายอูเกอคีบ้านชูกะลีตำบลชูกะลีอำเภอวาเล่จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเดิมนั้นก็คือประเทศเมียนมานะครับโดยบอกว่าพวกเขานั้นดำเนินการที่เป็นสิทธิอันชอบธรรมของชนชาวกะเหรี่ยงภายใต้หลักกฎหมายระหว่างประเทศและสิทธิมนุษยชนสากลแถลงการซึ่งเผยแพร่ในนามรัฐบาลสาธารณรัฐกอทูเลระบุอ้างอิงถึงปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนรวมถึงอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองและอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมโดยชี้ว่าชนชาวกะเหรี่ยงในดินแดนกอทูเลต้องเผชิญกับการกดขี่ข่มเหงและการเลือกปฏิบัติในทุกมิติของชีวิตมาอย่างยาวนานรัฐบาลกอทูเลระบุว่าความขัดแย้งดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่คริสตศักราช 1949 1 ปีหลังจากที่เมียนมาได้รับเอกราชภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 และดำเนินต่อเนื่องยาวนานมากว่า 77 ปีภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหารเมียนมาซึ่งถูกกล่าวหาว่าใช้นโยบายที่ยึดแนวคิดความเหนือกว่าทางเชื้อชาติและนำไปสู่ความรุนแรงในวงกว้างรวมถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเป็นระบบแถลงการยังระบุว่าสาธารณรัฐกอทูเลจะจัดตั้งระบบการปกครองบนหลักประชาธิปไตยเคารพเจตจำนงของประชาชนและยึดหลักนิติรัฐขณะที่ระบบเศรษฐกิจของรัฐใหม่จะตั้งอยู่บนพื้นฐานของเศรษฐกิจตลาดเสรีปราศจากการผูกขาดและเปิดกว้างต่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับนานาประเทศ ในด้านนโยบายต่างประเทศรัฐบาลกอทูเลประกาศยอมรับและเคารพกฎหมายและอนุสัญญาระหว่างประเทศที่มุ่งส่งเสริมสันติภาพเสถียรภาพและความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างรัฐพร้อมย้ำถึงความตั้งใจที่จะเป็นสมาชิกที่มีความรับผิดชอบของประชาคมโลกนอกจากนี้รัฐบาลกอทูเลได้ออกคำเรียกร้องต่อรัฐและองค์กรระหว่างประเทศที่ยึดมั่นในสันติภาพให้การสนับสนุนทั้งด้านมนุษยธรรมการทูตการเมืองรวมถึงการพิจารณาให้การรับรองสถานะของสาธารณรัฐกอทูเลในเวทีระหว่างประเทศ สำหรับโครงสร้างการบริหารประเทศรัฐบาลสาธารณรัฐกอทูเลประกาศรายชื่อคณะผู้นำชุดแรกประกอบไปด้วยพลเอกเนอดาเมียหรือว่าซอเนอดาเมียเป็นลูกชายของนายพลโบเมียอดีตประธานาธิบดี KNU หรือว่าสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงอิสระดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีมีซอ อาซาเกโป รองประธานาธิบดีคนที่ 1 และรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ มีซอเดวิด คาเทอร์พอล รองประธานาธิบดีคนที่ 2 และรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการพันธมิตร มีซอโพทูเล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการศาสนา และซอเดวิด ลอดู รองนายกรัฐมนตรี และรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นักวิเคราะห์ทางการเมืองระหว่างประเทศมองว่าการประกาศเอกราชของกอทูเลเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ความไม่แน่นอนของการเมืองและความขัดแย้งภายในเมียนมา ซึ่งยังคงส่งผลต่อเสถียรภาพของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยประเด็นสำคัญที่นานาชาติจับตาคือการตอบสนองของรัฐบาลเมียนมา รวมถึงท่าทีของประเทศเพื่อนบ้าน และองค์กรระหว่างประเทศต่อการรับรองรัฐเอกราชใหม่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ ทั้งนี้การประกาศดังกล่าวอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค และอาจส่งผลต่อทิศทางความขัดแย้งชาติพันธุ์ในเมียนมาในระยะยาวนะครับ การประกาศอิสรภาพและการสถาปนาสาธารณรัฐกอทูเล รัฐบาลสาธารณรัฐกอทูเล รายงานข่าวว่านี่ถือเป็นวันประวัติศาสตร์สำคัญของชนชาติกะเหรี่ยง เมื่อมีการประกาศแยกตัวเป็นอิสระ และสถาปนารัฐใหม่อย่างเป็นทางการในนามสาธารณรัฐกอทูเล นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐใหม่ของกอทูเล ประกอบไปด้วยนโยบายสำคัญ เช่นการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนชาติกะเหรี่ยง การจัดให้มีการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรทุก 4 ปี การวางโครงสร้างการปกครองและการบริหารประเทศเป็นลำดับขั้น ระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว และความจำเป็นและสถานการณ์การประกาศอิสรภาพของสาธารณรัฐกอทูเลครับ